ไปต่อกันที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ชูนวัตกรรมพื้นที่สุขภาวะ สสส ร่วมกับสถาบันอาสมศิลป์ Healthy ระยอง ตอบโจทย์เมืองสุขภาวะ หก ด้าน ยกระดับจังหวัดระยอง สู่การเป็นต้นแบบเมืองสุขภาวะแห่งการเรียนรู้ค่ะ ดร.สาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะรองประธานกรรมการกองทุนสนับสนุน การสร้างเสริมสุขภาพ สสส คนที่หนึ่ง ได้กล่าวเปิดกิจกรรม Healthy ระยอง ขับเคลื่อนจังหวัดระยองสู่การเป็นต้นแบบเมืองสุขภาวะแห่งการเรียนรู้ หรือ Healthy Learning City โดยท่านได้กล่าวว่าเมืองเป็นปัจจัยพื้นฐานในการสร้างสุขภาวะของประชาชน ทางสสส ค่ะจึงสานพลังสถาบันอาสมศิลป์และภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อประกาศเจตนารมณ์สร้างความร่วมมือออกแบบและพัฒนาเมืองสุขภาวะ ภายใต้โครงการวางผังแม่บทเมืองสุขภาวะเพื่อรองรับวิถีใหม่โดยการมีส่วนร่วมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและชุมชน รวมไปถึงการสร้างการรับรู้และความเข้าใจการพัฒนาผังแม่บทสุขภาวะต่อสังคมในวงกว้างมุ่งเป้าหมายขับเคลื่อนการพัฒนาผังเมืองสุขภาวะให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม สำหรับการออกแบบวางผังให้ตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงของเมืองและคนในด้านสุขภาวะมีด้วยกัน หก องค์ประกอบนะคะ ได้แก่ หนึ่ง สภาพแวดล้อมเมืองและธรรมชาติที่ดี สะอาด ปลอดภัย สอง แหล่งผลิตและจำหน่ายอาหารปลอดภัยที่ทุกคนเข้าถึงได้ สาม เอื้อต่อการมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอ สี่ เข้าถึงบริการด้านสุขภาวะอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงให้กับคนทุกช่วงวัยได้ดูแลรักษาความเป็นอยู่ที่ดีมีสุขอย่างเหมาะสม ห้า ส่งเสริมความสัมพันธ์ทางสังคมที่เข้มแข็งผ่านกิจกรรมการมีส่วนร่วมและการรวมกลุ่มต่างๆ หก สวนสาธารณะและพื้นที่นันทนาการสีเขียวที่เพียงพอและครอบคลุมค่ะ ซึ่งจังหวัดระยองนะคะมีต้นทุนและศักยภาพทั้งทรัพยากรธรรมชาติแหล่งผลิตอาหารรวมไปถึงกลุ่มคนที่เห็นความสำคัญของการพัฒนาเมืองสุขภาวะ กิจกรรมในครั้งนี้จึงมีความสำคัญในการเป็นจุดเริ่มต้นการริเริ่มการพัฒนาพื้นที่สุขภาวะระดับเมืองของจังหวัดระยองที่จะเป็นฐานในการสร้างความร่วมมือระหว่างภาคส่วนต่างๆในการขับเคลื่อนจังหวัดระยองให้เป็นเมืองสุขภาวะทั่วทั้งจังหวัดระยองต่อไปค่ะ สำหรับทางด้านนางประภาสีบุญวิเศษกรรมการกองทุนสสสได้กล่าวว่าสสสมีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างเท่าเทียมกันได้สานพลังภาคีเครือข่ายดำเนินการพัฒนาองค์ความรู้ฐานข้อมูลกระบวนการพัฒนาต้นแบบการพัฒนาพื้นที่สุขภาวะด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง โดยขับเคลื่อนต้นแบบระยองเมืองสุขภาวะแห่งการเรียนรู้ในครั้งนี้เป็นโอกาสสำคัญในการฟื้นฟูคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกมิติผ่านกิจกรรมทดลองใช้พื้นที่สุขภาวะส่งเสริมกิจกรรมทางกายหลากหลายรูปแบบทั้งเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติพายและล่องเรือศึกษาระบบนิเวศป่าชายเลนนิทรรศการแนวคิดการพัฒนาเมืองสุขภาวะ หก องค์ประกอบชุมชนสุขภาวะและจัดจำหน่ายสินค้าส่งเสริมเศรษฐกิจในชุมชนอีกด้วยค่ะ